ทำไว้เป็นนอกใช่ไหม ทำไว้เป็นนอก ทำไว้เดี๋ยวนะ คุณยายศรีสวัสดีนะคะ สวัสดียายศรีนะ จากเทียร่านะคะ น่าจะเป็นบ้านพี่วันเพ็ญหรือเปล่าเนาะ ขอบคุณกำลังใจนะ อันนี้ขอบคุณมากๆเลยทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะ พี่สุพจน์เอาประแจไหมเอ่ย หรือว่ามาจากบ้านไหนคะพี่ทำช่องไหมทำช่องไหม อันนี้ขออนุญาตถามนะทุกคน เพราะว่าเหมือนแบบว่าถ้าเพื่อนทำช่องเนี่ยก็มาด้วยกันทุกคนไปด้วยกันไปด้วยกันเนาะ ขอบคุณคอมเมนต์จากพี่วันเพ็ญสตอรี่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากๆ พี่ไลฟ์ไว้ยาว6 ชั่วโมงวิ่งพี่ก็ไลฟ์หาดอกไม้หรือไฟแสงไฟมาส่องต่อไลฟ์ยาวไปเลย ขึ้นกว่า100กว่าชั่วโมงหูช่วงนี้ที่ช่องที่จะอยู่ เขาจะมาดันและเพื่อนๆ เขาผ่านมาก็จะเจอจอดทิ้งไว้ให้ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณ34ดวงตาอุ๊ยดีใจอ่ะแอนนี่เพิ่งไลฟ์วันที่7เองนะคะวันนี้วันที่7เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ทุกคนเพราะว่าไม่มีเวลาเลยแล้วมันก็ไม่สะดวกนะไม่สะดวกแอนนี่เนี่ยชอบเล่นโซเชียลทุกคนนะแต่พ่อบ้านน่ะไม่เล่นโซเชียลเนาะมันก็เลยยากในประมาณนึงของการทำแบบนี้ทุกคนถามว่ามันยากไหมมันก็ยากอยู่เพราะว่าเราอยู่กันแค่2คนมันเลยแบบว่าไม่สะดวกทุกคนแต่ว่าเอาเหอะเดี๋ยวจะลองหัดทำวิดีโอที่มันแบบวิ่งไปวิ่งมาดูทุกคนนะเดี๋ยวแต่ยังทำไม่เป็นยังทำไม่เป็นนะขอบคุณพี่วันเพ็ญมากๆนะคะไปตำบักหุ่งโชว์เลย <laughs> จริงเหรอจริงโทจริงเหรอเราจะตำส้มตำนะเพราะว่าเราตอนแรกเราก็เหมือนแบบเอาผลไม้หรือเอาแสงไฟที่กระพริบมาเปิดไว้ยาวเลยค่ะเดี๋ยวพ่อว่าเขาจะมาดันเดี๋ยวเพราะว่าเขาจะมาดันอย่างนี้ชั่วโมงเราขึ้นเร็วและซับเราจะขึ้นเร็วใช่ไหมอุ๊ยขอบคุณนะเราจะเฮ้ยมันจะได้ไหมอะถ้าอย่างนั้นต้องเอาไปไว้ข้างนอกบ้านเนาะเพราะว่าแอนนี่ไม่มีอะไรอยู่ในบ้านอะสวัสดีค่ะพี่เกษราแอนนี่สวัสดีนะ My Tennis Life in America นะคะแอนนี่ขอบคุณนะทุกคนนะใช่ไหมพอเราต้องขอบคุณพี่วันเพ็ญสตอรี่นะแอนนี่ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาส่งกำลังใจแล้วก็มาใส่คอมเมนต์ให้ด้วยขอบคุณเทียร่าคนสวยนะขอบคุณพี่เกษราแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ด้านบนนะคะอันนี้ขอบคุณมากๆพอเรา เข้านอนเราจะไลฟ์ทิ้งไว้ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาใช่ไหมเออนะอันนี้ต้องหัดละทุกคนต้องหัดทำวิดีโอนะวิดีโอมีเยอะแต่ว่ายังทำที่มันวิ่งอะยังไม่เป็นทุกคนยังทำที่มันวิ่งอะไม่เป็นนะ พี่ไลฟ์ไว้ก็ไปนอนมาเปิดพี่ก็มาเปิดบางทีพี่ก็ตกเวทีได้กี่ชั่วโมง เวทีกี่ เวทีก็ได้ชั่วโมงเหมือนเดิมใช่ไหม มันต้องเน็ตดีๆเนาะแม่เกดขอบคุณค่ะมาอีกร่างนะคะคราวหน้าเอาดอกใหญ่ๆกว่านี้ใช่ไหม <laughs> เธอใช่ จริงนะเธอ27ดวงตายาวไปโอ้ยทุกคนดีใจอ่ะเขามาแล้วว่าดึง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 ดีใจดีใจนะทุกคนเออบ้าบอไปเลยนะบ้าบอไปเลย ดีใจชงกาแฟก่อนทุกคนไม่ชงกาแฟก่อน ชงกาแฟก่อนนะเพราะว่าเราจะได้มี อะไรกิน น้ำร้อนๆชื่นใจทุกคนเพราะว่ากินไปแล้วนะเออ กินไปแล้วนะคะขอบคุณนะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยพี่ก็ พี่ทำมาผ่านแล้ว ผ่านมาแล้วสองบ้าน สองบ้านทำอย่างนี้แหละจอดไหลทิ้งไว้ใช่ไหมพี่วันเพ็ญโอเคแต่แอนจะต้องหัดทำทุกคนยังทำไม่เป็นเนาะยังทำไม่เป็นใครทำเป็นแล้วนะคะทุกคนแนะนำได้นะแนะนำได้เขาทำกันแบบไหนเนาะเห็นเขากดกันที่หน้าตรงนี้แหละแต่ว่าแอน ก็พยายามกดหลาย